เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกัน เครื่องออกกำลังกายนะครับที่บ้านของผมนะอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่ผมใช้ ประจำใช้จริงๆนะครับวันนี้มีอะไรบ้าง ไปดู อย่างแรกเลยนะครับผมอันไหนก็ได้อยู่รอบตัวนะครับนี่นะครับผมเป็น อ่าเรียกว่าบาร์โหนติดประตูนะครับผมวิธีการใช้งานก็มันมันจะสามารถหมุนเข้าหมุนออกได้ทั้งสองด้านเลยนะครับคือถ้าเกิดคุณหมุนด้านเนี้ยด้านอีกด้านหนึ่งมันก็จะอยู่ที่เดิมนะคือเราสามารถแบบปรับ ให้มันพอๆกันได้เออเราก็ต้องปรับให้มันพอๆกันเพื่อให้บาร์เนี่ยมันอยู่ตรงกลางนึกออกไหม หลักการของมันก็คือ เหมือนกับเป็นการหมุน อ่ะตรงเนี้ยตอนนี้มันหมุนได้ใช่ไหมก็คือหมุนออกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็คุณก็เอาไปทาบกับประตูถูกปะพอไปทาบกับประตูเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็ หมุนอันนี้ต่อเนี่ยมันจะอย่างนี้ใช่ไหมอ่า พอพอทาบกับประตูเสร็จเนี่ยมันแน่นใช่ไหมล่ะมัน มัน ชิดกับประตูอยู่คุณก็ บิดอันนี้ต่อนะครับผมซึ่งมันมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือเวลาคุณบิดเนี่ยคุณก็ต้องบิดให้ถูกนะครับผมถ้าถ้าเกิดคุณบิดผิดมันก็จะตกถูกไหมอ่ามันก็ เวลาคุณเล่นอ่ะคุณต้องเล่นให้ถูกด้านด้วยนะครับผมมันจะเล่นได้แค่ด้านเดียวนะครับเห็นมันเห็นมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันเล่นได้ด้านเดียวนะครับผมคือมันต้องเล่นด้านที่ หมุนเข้าอ่ะคือยิ่งยิ่งเราหมุนเข้ามาก็ยิ่งยิ่งแน่นใช่ไหมล่ะอืมก็เราก็ต้องเล่นด้านที่หมุนเข้าดีกว่าดีกว่าอยู่แล้วแหละอืมเพราะว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะเสี่ยงตกนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ต้องข้อควรระวังด้วยนะครับผมต้องมีข้อควรระวังแต่ว่าถามว่ามันใช้ดีไหมมันก็ดีนะผมอันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะราคามันสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะผมอันนี้ไม่แพงนะผมไม่แพงเป็นแบบ อ่างบต่ำนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมว่ามันก็ต้องดูหลายๆหลายๆอย่างเนาะว่าเราเนี่ยขาดอะไรนะผมบ้านเราเนี่ยขาดอะไรหรือว่าเราเนี่ยเล่นไม่ครบส่วนไหนหรือเปล่านะผมเนี่ยแล้วมันก็จะมีตรงนี้เป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนยางยางเหรอที่มันเอาไว้อัดกับประตูมันก็จะแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอ่าอันอย่างแรกนะครับผมอันนี้ใช้งานง่ายนะครับผมใช้งานง่ายแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมีอายุการใช้งานที่ผมว่าเนี่ยมันเริ่มเนี่ยถ้าสังเกตนะ มันเริ่มที่จะแบนแล้วเห็นไหม คือมันยางมันเริ่มที่จะแบน แน่นไม่ไม่ค่อยคือรูปแล้วนะผมคือมันความนิ่มมันเริ่มน้อยแล้วนะ เออความแน่นมันเริ่มน้อยแล้วทีเนี้ยมันก็จะเสี่ยงตก นะครับผมน่ามันมันหลายปีแล้วอ่ะมันน่าจะเกือบหมดอายุแล้วแหละอืม ก็ตามนี้นะครับอย่างแรกเนาะสำหรับบาร์ติดประตูนะครับ และอุปกรณ์อย่างที่สองนะครับผมที่ผมมีติดบ้านไว้ตลอดเลยนะครับผมก็คืออันนี้นะผม อันนี้ทุกคนต้องรู้จักนะครับผมมันคือ ดัมเบลห้ากิโลใช่มันคือดัมเบลห้ากิโลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ซื้อนะครับมันเป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นมาจากพ่อนะครับผมเนี่ยห้ากิโลนะเรียกว่าอะไรมันก็ค่อนข้างหนักนะอืมมันไม่ ไม่เหมาะกับคนที่แบบรูปร่างที่ผอมมากๆอ่ะอืมที่แบบไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อคือเหมาะคนที่แบบกินเยอะๆแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมาเล่นนะครับผมหรือถ้าเกิดเป็นคนผอมซื้อมาเนี่ยก็แนะนำเป็นท่า bench press หรือว่าแบบ dumbbell row bench press ก็คือท่านอนแล้วก็ดันดันอย่างเงี้ยอ่าแล้ว barbell barbell row dumbbell row เนี่ยก็คือท่าที่เนี่ยจับอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงขึ้นมาอืม น่าจะเคยเห็นอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยครับก็จะเหมาะถ้าเกิดคนผอมจะเอาไปเล่นนะแต่ถ้าเกิดคนที่แบบ น้ำหนักเยอะๆอย่าง แปดสิบโลเก้าสิบโลขึ้นไปเนี่ยครับก็อาจจะเป็นท่าแบบพวกแบบ shoulder press อย่างงี้ ก็ได้นะครับ shoulder press อ่า shoulder press อย่างงี้ ก็ได้นะครับผมแบบเพราะว่าคิดว่าน่าจะเบาไป อ๋อแต่แต่ก็น่าจะพอพอดีพอดีอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบคนอ้วนนะถ้าเกิดเป็น bench press ผมว่าน่าจะเบาเบาไปนิดนึงนะครับผมไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่คนบางคนอาจจะแบบมีพื้นฐานมาเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ เรื่องผมไม่สามารถบอกคุณได้เลยนะว่าอ่าคุณน่ะจะเล่นต้องเล่นใช้น้ำหนักไหนนะครับคุณต้องไปลองยกด้วยตัวคุณเองที่อาจจะเป็นที่ร้านนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่า basic เราขนาดไหนนะครับถ้าเกิดสำหรับมือใหม่เลยนะอืมแบบไม่รู้เลยว่าเราควรจะเล่นน้ำหนักไหนผมแนะนำให้คุณไปลองยกดูนะว่าคุณแบบไออย่างนี้เรายกไหวไหมสิบทีไหวไหมสิบสองทีไหวไหมนะครับเรื่องจำนวนครั้งเคยพูดไปแล้วนะ จำนวนครั้งมันขึ้น มันส่งผลต่อต่อเป้าหมายในการเล่นของเราด้วยนะครับในการเล่นเวทของของเรานะอันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่จะชอบเล่น body weight มากกว่านะครับผมแต่ก็มีติดไว้บ้างนะครับผมเอาไว้เล่น shoulder press ที่ผมเล่นนะเล่น shoulder press อย่างนี้แล้วก็เล่น bicep curl ประมาณนี้นะครับผมส่วนใหญ่จะเล่นสองท่านะก็อันเนี้ยดัมเบลผมไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่นะผมแต่มันยิ่งหนักเนี่ยมันจะยิ่งแพงนะครับแต่อันดับพวกดัมเบลพวกนี้นะ แนะนำเป็นซื้อดัมเบลแบบนี้ดีกว่านะครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำหนักก็ได้นะไม่ไม่ต้องให้มันเปลี่ยนน้ำหนักเพราะถ้าเปลี่ยนน้ำหนักมันจะยาวใช่ไหมอย่างที่เคยบอกอืม มันจะทำให้เราแบบเกะกะเปล่าๆนะครับผมเวลาเล่นเนาะ แบบนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะอย่างที่สองก็คือดัมเบล นะครับผมดัมเบลห้าโลของผมนะ ครับผม แล้วอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นอะไรที่แบบ basic พื้นฐานนะครับที่ควรมีนะสำหรับผมแนะนำ นะครับผมก็คือ mat นะครับผมทุกคนควรมีติดบ้านนะเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ง่าย ราคาไม่แพงนะครับผมเป็นอะไรแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับผมคือดีๆก็มันราคาไม่แพงเออยี่ห้อดีๆก็ราคาไม่แพงอันเนี้ยวิธีการหาซื้อเนี่ย ก็ดูไซส์ที่มันยาวกว่าตัวเราก็ปกติแหละเออใครจะไปซื้อสั้นกว่าตัวใช่ไหมเออก็คือ ดูที่มันยาวกว่าตัวเราเยอะๆหน่อยนะผมยิ่งผืนใหญ่ยิ่งดี นะครับผมมันจะได้แบบว่ามีเนื้อที่ในการเล่นเยอะนะครับอันนี้อันอันนี้ที่อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับมีคนบริจาคอ่าเป็นเรียกว่าต้องขอขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยนะครับผมที่ donate ให้อันนี้มานะครับผมก็ อันนี้สปอนเซอร์นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นอะไรที่แบบ basic นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็เอามาเล่น bodyweight ทั่วไปมา push up มาท้องก็คือเป็นพวก leg curl เป็นพวก alternate leg raise นะครับผม leg raise อะไรพวกนี้นะ เป็นพวก crunch อะไรพวกนี้นะถ้าเล่นท้องทั่วไปนะปลา plank เนาะอ่าทั่วไปนะผมอันนี้ข้อดีคือที่อยากให้มีเพราะอะไรนะครับผมคือข้อดีเนี่ยมันจะ support ข้อมือนะผม support ข้อมือมากๆเลยนะครับผมคือมันจะเป็นแบบยางเนี่ยมันจะเป็นยางนิ่มๆอย่างเงี้ย เนี่ย คือมันยางมันนิ่มนะครับผมแล้วเวลาแบบ เท้ามือเราเท้าลงไปเนี่ยมันมัน support ได้นะครับผมคือเรา load เราจะไม่ลงที่ข้อมือเยอะนะครับผมเพราะว่ามันนิ่มนะ มันจะไม่ค่อยเจ็บข้อมือพูดง่ายๆนะ เออ ไม่แต่ถ้าเกิดหาซื้อกว้างๆได้เนี่ยก็จะดีนะครับปัญหาของผมก็คือที่ผมเล่นก็คือมันเรียกว่าอะไรแล้วเวลาเราจะจับกว้างเนี่ยแล้วเราเล่นแนวตั้งเนี่ยไม่ได้นะครับผม เออคือถ้าเกิดให้ตัวเราไปอยู่ข้างบนหมดเนี่ยแล้วเราจะแบบวิดพื้นแบบแนวแนวกว้างเนี่ยไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันแคบหน่อยนะผมมันจะแคบเกินนะผมก็ถ้าหาซื้อก็หาซื้อใหญ่ๆหน่อยเพื่อแบบเราจะได้แบบ เราเล่นแนวกว้างได้นะครับผมถ้าเกิดผมจะเล่นแบบ push up แบบกว้างผมก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการแบบว่าเล่นแนวนอนนึกออกปะแต่ว่าขาผมก็ต้องอยู่นอกนอก mat เนาะนอกเสื่อนะครับผมก็จะ เล่นได้นะครับผมก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mat นะราคาไม่แพงนะประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับไม่เกินนี้นะอันนี้ก็แบบเป็นขั้นงบขั้นต่ำที่แบบอยากจะออกกำลังกายที่บ้านนะครับผมอันนี้คืออย่างที่สามนะ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามอย่างที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้คือบอกแล้วว่าการออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ ต้องใช้ทุนเยอะอะไรเลยนะครับผมแค่หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ยรวมกันเนี่ยยังไม่ถึงพันเลยห้าร้อยถึงหรือเปล่าเออห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยประมาณไม่ถึงพันอ่ะอืมนะครับผมของดีๆนะครับผมอันนี้ก็คือของที่มันเล่นได้ใช้ได้นะครับผมแต่ข้อควรระวังของการเล่นดัมเบลนะครับผมคือคุณต้องหา อะไรมาลองนะครับผมอย่างเช่นที่นอนเงี้ยคุณก็ทิ้งไปบนที่นอนก็ได้ถ้าเกิดที่นอนคุณ มั่นใจว่ามันไม่พังนะครับผมอะไรที่มันต้องต้องหาแรงซับมาเวลาเราโยนอย่างเงี้ยเออคือมันก็จะเล่นลำบากหน่อยนะดัมเบลเวลาบางทีเราโยนโยนลงไม่ได้นะผมคือเราก็ต้องค่อยๆวาง <laughs> ค่อยๆวางแล้วก็ต้องเหนื่อยค่อยๆวางอีกนะครับผมก็ต้องโฟกัสนิดนึงนะสำหรับดัมเบลนะครับผมเล่นที่บ้านก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากเหมือนที่ฟิตเนสนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าบ้านบางคนแบบเหลือๆเลยแบบเหลือมากเลยเหลืออ่าเหลือมากกว่านี้ก็อาจจะซื้ออะไรที่แบบมากกว่านี้ก็ได้นะผมอาจจะซื้อที่ซับ มาที่ซับแรงของตัวดัมเบลนี่มาแบบแผ่นซับแรงมาอย่างนี้ก็ได้นะผมหรืออาจจะซื้อเสื่อใหญ่ๆมาหรืออาจจะซื้อแบบเป็น เครื่องเป็นบาร์มาเลยก็ได้นะผมก็จะแบบเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น นะครับทวนให้อีกทีนึงนะครับที่ผมมีนะที่ผมใช้จริงนะครับอันนี้ บาร์ติดประตูทุกคนเคยเห็นในคลิปอยู่แล้วนะครับในคลิปในช่องมีนะครับผมบาร์ติดประตูนะครับสอง สองร้อยกว่าบาทนะครับประมาณสองร้อย ดัมเบล ห้ากิโลนะครับอันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ลองไปเช็คดู ใน Shopee Lazada น่าจะมีนะครับผมมีอยู่แล้วแหละดัมเบลนะครับ fix น้ำหนักนะ อ่ะแล้วก็ เสื่อนะครับผมเสื่อเนี่ยอันถ้าให้ผมแนะนำแบบ เต็มๆแหละอันที่แบบใช้บ่อยที่สุดเลยนะเสื่อ จริง mat เนี่ยใช้บ่อยบ่อยมากช่วงนี้นะเพราะว่าเรา เรา create ไงเราแบบ ออกออกกำลังกายแบบว่าหลากหลายขึ้นนะผมก็จะแบบมีการทำ อ่าเป็น power มากขึ้นนะครับเป็นสมรรถภาพด้านแบบ skill related physical fitness ก็คือ สมรรถภาพด้านกีฬามากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะฝึกทักษะมากขึ้น นะครับก็เลยใช้ mat เนี่ยบ่อยหน่อยนะครับผมอันเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมคุ้มจริง นะครับถ้าถ้าให้ผมแนะนำสามอย่างนะดัมเบลคู่หนึ่งกับ mat อืมหรือบาร์เออจริงๆมันก็ได้หมดแหละแต่แต่สำหรับสำหรับถ้าคนยังดึงข้อไม่ได้อันเนี้ยอาจจะยังไม่คุ้มนะครับผม อืม อาจจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะ บาร์ติดประตูนี่อาจจะยังไม่คุ้มมากนะครับสำหรับถ้าคนดึงข้อไม่ได้นะแต่ก็ซื้อมาฝึกได้นะก็ดีมีดีกว่าไม่มีสำหรับคนที่แบบอยากดึงข้อได้ผมว่ามีติดบ้านไว้ก็ ทำให้เรา ได้ฝึกทุกครั้งที่เราอยากฝึกโดยที่เราไม่ต้องอ้างว่าเฮ้ยไม่ได้ไปฟิตเนสเฮ้ยฝึกไม่ได้หรอกไปฟิตเนสเราค่อยทำอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้นะผมไม่ต้อง ก็ลองดูนะผมแล้วแต่คนแล้วแต่คนนะครับผมอันนี้ผมแนะนำนะ โอเคงั้นความคิดเห็นของ <laughs> ความคิดเห็นผมนะครับผมโอเคครับผมปิดคลิปดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ